คืออะไรอะ ไม้น้ำเหรอ สวยนะเนี่ย เออเนี่ยซอยเนี้ยแหละ ว้าวโพแดง250 250สนมะนาว350น่ารัก น่ารัก บัวบกขวด โอ้โฮถ้าอันนี้ไปปลูกที่บ้านน่าจะเย็น แต่ว่าน่าจะตายก่อนเพราะบ้านนี้แดดเผา เฮ้ยหงส์เท่าไหร่นะ120 70 บาทก็มี ไปอีก สวย 40 บาท ลายเสือ โอ้โฮอันนี้ซื้อเลี้ยงหลายรอบแล้วอะ สู้แดดที่บ้านไม่ได้ตายหมดเลย โอ้สวยอะ สวย อืม 50 บาท ไวโอเลต80สวยสวย เพชรจินดา มะเขือ
ไอ้ห่ามันให้เบอร์ไว้สักทราบอะไรให้
ซ้อน โอ้ย25 บาท ไม่มีบัวฉัตร มีแต่สามสี สามสี50 บาท นี่ก็น่ารัก ทำไม เขาไม่ปลูกแค่เนี้ยบัวแคะ20 บาท หุย ไหนป่าเนี่ยเหรอ มีอันเล็กเท่านี้ไหมอะคะ
อ๋อแต่นี้มี
หนูขออันนึง
เอาอันนึงใช่ไหม
ค่ะ
25 บาทมีอันเล็ก มีอันใหญ่
อืมสวย เอออันเล็กๆก็สวยนะ อืมรักรัก เอาอันไหนดี
ยัง ฮะ ยังไม่ได้เขียนก็ไปซื้อปลาอยู่เดี๋ยวมา ถามได้ครับ
เฮ้ยอันนี้เล็กอยู่นะ อันละเท่าไหร่เหรอคะ
ไซส์ไหนครับผม
ไซส์เนี้ย
เดี๋ยวนะโทษที อันนี้70 บาท
แล้วอันเนี้ยเหรอคะ
70ตัวนั้น80
เอาอันใหญ่ดีกว่า หืม สปริงเกอร์ใครอะ อ๋อรดน้ำต้นไม้อะเหรอ เออ เล็กๆนี่เท่าไหร่อะคะ80 บาท อืม อืม อันเริ่มเลยอะพญาเสวก อายา เมืองเจริญอุ้ยพี่ ซอยเนี้ย ค่อยเดินอ้อมอุ้ยสวยอะ แก้วเจ้าจอมเอาอีกว่า แพง ต้นพีชหวาน อันนี้น่ารัก 520 ลูกหลง เท่าไหร่วะ เออต้นกล้วยอ่ะ อยากได้ฮกหลงอ่ะ น่ารัก 50 บาท 50 20อืม อุ้ยเนี่ย เล็กน่ารักดีอ่ะ8 บาท ไหน เออไปให้น้องนอนเหรอ350มา800ก็สวยอยู่นะอุ้ยสิง สวยอยู่นะ ชอบสีอ่ะ อืม ส่วนมังกร80กุหลาบกุหลาบ อันเนี้ยสวย ชอบอันเนี้ย สีม่วง สวยอะ ในบรรดานะชอบสีม่วงสุด ว้าว นี่มีทานตะวันด้วย บัวหลวงบัวฉัตร ว้า
ถามได้นะคะ
บัวฉัตรกระถางเท่าไหร่คะ
200ค่ะ
แล้วบัวหลวงล่ะคะ
150
อ๋อ อยากได้อยู่นะ สวยจัง
ยังเลยเพิ่งจะออกจากวัดมาไงเพิ่งจะมาเลยเสร็จ
โอ้ยสีม่วงสวย
แค่นี้แหละลูกมาข้าวนะ
เชอร์รี่แคะ เอามา กล้วยน้ำว้าดำ กล้วยหอมเตี้ย น้ำว้ามะลิอ่อง 40
มีหลายอย่างครับกล้วย
กล้วยหอมทอง40มีกล้วยหอมทอง40
อืมเออ
ปลูกไหม
ตาเด็ด
ใช่เหรอ ไหน
กล้วยไทย
กล้วยน้ำว้ามะลิ
ว่ามะลิอ่อง40ดอกสวยๆเลย
หอมทอง อันนี้ เอาต้นหนึ่งค่ะ 15อุ๊ย อุ๊ย เห็นขายใน Shopee อุ๊ย สวยอ่ะ